สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชม ขณะนี้เวลา 14:30 น.แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เรามาอยู่กับตอนบ่ายๆแบบนี้ที่วัดบ้านขามน้อยนะท่านผู้ชม พอดีวันนี้แอดมินลืมแป้งนะท่านผู้ชมเนาะ ก็คงจะรูปด้วยมือเปล่านะท่านผู้ชมเพราะแอดมินลืมแป้งไว้ที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะงวดก่อนนะวันนี้ก็ลืมแป้งเอาแป้งมานะท่านผู้ชม ก็ต้องขอประทานโทษเนาะแต่ว่าแอดมินก็จะ ไปรูป ที่ตรงที่ว่าเขาโรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชมก็คือตรงจุดนั้นเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้เรามาขอ2ตัวตรงๆนะครับเลขท้าย2ตัวล่างนะท่านผู้ชมเนาะส่วนใครอยากจะดู3ตัวตรงๆนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเข้าไปดูทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับกับ3ตัวตรงที่เราขอไว้เนาะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เรามาขอ2ตัวตรงๆ เลข2ตัวล่างนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะก็ขอ อนุญาตแม่ตะเคียนทองเนาะวันนี้เราก็มารูป กับแม่ก็แล้วกันเนาะวันนี้แอดมินก็ลืมมาแป้งมานะท่านผู้ชมแต่ว่าเนาะตรงนั้นมีแป้งอยู่เราก็จะรูปตรงนั้นแหละนะท่านผู้ชม ก็ขอให้แม่ตะเคียนทองประทานตัวเลขตัวสวยๆให้เราเนาะ เราขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปังในงวด วันที่1พฤศจิกายนกันด้วยก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามารูปกันเลยนะท่านผู้ชม มีแป้งอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินก็จะรูปด้านบนเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะ ก็ขอบุญบารมีของแม่ตะเคียนทองเนาะขอให้เรามองเห็นตัวเลขชัดเจนเนาะ2ตัวเนาะ สาธุแม่ตะเคียนทองวันนี้ลูกก็มาขอโชคขอลาภกับแม่เหมือนเดิมเนาะ ก็ขอนะแม่เนาะ ตัวเลข2ตัวเนาะเลขท้าย2ตัวล่างนะแม่เนาะ ตัวเลขขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมไม่ทราบว่าท่านผู้ชมมองเห็นกันหรือเปล่าท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเลข3นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมตรงนี้เป็นเลข3เนาะ ชัดหรือเปล่าท่านผู้ชม ตรงนี้นะผู้ชมเนาะแอดมินมองด้วยตาเปล่าเนาะจะมองเห็นเลข3ก่อนเพื่อนนะท่านผู้ชม เห็นเลข3แล้วก็เลข5นะท่านผู้ชมเนาะ3553นะท่านผู้ชมถ้าแอดมินตาไม่ฝาดเนาะ3553นะท่านผู้ชม ตรงนี้เนาะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนแอดมินหรือเปล่าท่านผู้ชม3553เนาะที่แอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูที่ว่าใช่ไหมท่านผู้ชมแต่แอดมินว่า ใช่นะท่านผู้ชมเนาะแอดมินมองเห็นเป็นอย่างนั้นเนาะ ใช่แหละท่านผู้ชมแอดมินคงตาไม่ฝาดเนาะ นี่นะท่านผู้ชมตัวเลข ข้างบนก็มีเหมือนกันนะท่านผู้ชมเห็นไหมเลข35นะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมนี่เลข5เนาะ ด้านหน้าเป็นเลข3นะท่านผู้ชม3553นะท่านผู้ชมไม่ทราบว่าท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนแอดมินหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมตัวเลขมันขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม ตอนแรกแอดมินเห็นเลข3เลข5เนาะ แต่ตอนนี้มองเห็นเลข เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินดูก่อนขึ้นมาก่อน มันมีเลข2เลยนะท่านผู้ชมเนาะ เอ๊ะทำไมตัวเลขขึ้นมาอีก2ตัวท่านผู้ชม ตอนแรกเห็นเลข3553เนาะ ตอนนี้มองเห็นเลข2กับเลข4ขึ้นมานะท่านผู้ชม เห็นเลขอยู่4ตัวท่านผู้ชมตอนนี้นะ มีเลข3เลข5เลข2เลข4นะท่านผู้ชม จับตัวเลขไขว้กันซื้อก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ มันมีเลข3เลข5เลข4เลข2นะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมมันมองเห็นอยู่4ตัวนะตอนนี้นะ เนี่ยท่านผู้ชมเลข2อยู่ปลายมือแอดมินอ่ะ นี่นะท่านผู้ชมเลข2อ่ะ เลข4อยู่ข้างล่างนะท่านผู้ชม มันจะมีตัวเลขอยู่ตั้ง4ตัวนะท่านผู้ชมตอนนี้นะแปลกจริงๆเลย มีเลข3เลข5เลข4กับเลข2นะท่านผู้ชมเนาะ จับตัวเลขซื้อเนาะแอดมินจะเขียนไว้บนหน้าจอโทรศัพท์นะท่านผู้ชม ตัวเลขขึ้นแม่ขึ้นหลายที่เนาะ ก็จับตัวเลขไขว้กันซื้อนะคุณผู้ชมเนาะมีเลข2เลข4เลข3เลข5นะคุณผู้ชม จับตัวเลขซื้อดูนะคุณผู้ชมเนาะจับตัวเลขซื้อดูนะคุณผู้ชมเห็นตัวเลขอยู่4ตัวเนาะตอนนี้เนาะ เดี๋ยวตัวเลขแอดมินจะคัดไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเห็นเหมือนกับแอดมินเห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม ตัวเลขจะมองเห็นอยู่4ตัวเนาะ มีเลข3เลข5เลข4เลข2นะท่านผู้ชม หรือจะตัดตัวเลขซื้อได้นะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขมันเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวตัวเลขทั้งหมดแอดมินจะขึ้นไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมหากคุณชอบคลิปนี้เนาะคุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม ลุยไปทุกที่กับช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ